ครับสวัสดีวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันมั่งมาแล้วเนี่ยวันนี้เราก็อยู่กันที่สถานีเชียงใหม่เจ้านะครับผมอ่าฉันก็พาแกมาดูรถด่วนพิเศษขบวนที่แปดนะจากต้นทางสถานีเชียงใหม่ไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ขณะนี้ขบวนรถก็เคลื่อนออกจากสถานีเชียงใหม่แล้วตอนเวลา แปดโมงห้าสิบ น แปดโมงห้าสิบ มนนะก็เปิดหวีเตือนเปิ้นเปิ้นเมื่อกี้นะครับนะแล้วก็เปิดไฟหน้านะเพื่อความปลอดภัยนะครับขณะนี้ก็เคลื่อนมาแล้วนะครับมาโดยความปลอดภัยเพราะว่าเนื่องจากมีขบวนที่สิบสี่นะรถด่วน ขบวนที่สิบสาม สี่สิบสามนะรถด่วนพิเศษขบวนสิบสามกรุงเทพเชียงใหม่เพิ่งเข้าไปผู้โดยสารก็เดินกันให้ขวักให้ไขว่ไปหมดนะครับนะให้ขวักให้ไขว่ไปหมดนะขบวนแปดเขาก็เลยต้องค่อยๆนะครับนะค่อยๆนะครับตอนนี้ก็เปิดไฟนะแล้วก็มีการหยุดน่าจะมีการที่จะรอผู้โดยสารนะอาจจะตกค้างกำลังวิ่งมาอะไรเทือกนั้นนะครับหรือไม่ก็ผู้โดยสารขบวนที่สิบสามนะเดิน เดินไปแบบใกล้ๆชิดกับขบวนรถเขาก็เลยหยุดก่อนนะครับนะนะ น่าจะรอให้ผู้โดยสารนั่นนะครับผมนะขบวนนี้นะครับนะเขาก็ประกาศหลายครั้งหลายคราหลายหนแล้วนะครับนะว่ามันไม่มีรถเสบียงไม่มีรถตู้เสบียงหรือที่ขายคุ้งขายของนั่นแหละนะครับผมเขาก็ประกาศหลายครั้งหลายคราหลายหนนะครับผมนะเพื่อให้ผู้โดยสารได้ซื้อสิ่งของสัมภาระที่สถานีต้นทางนี่ก็ชักหวีดแล้วมา นะเขาเรียกว่าหวีดเตือนหวีดเตือนนี่ก็จะยาวนะหวีดจะชักยาวหนึ่งครั้งปั้นแล้วก็หวีดสั้นหนึ่งครั้งปั้นรวมแล้วก็ปั้นปั้นโอ้โหมีควันด้วยนะครับนะตกลงมันเป็นรถด่วนพิเศษดีเซลรางหรือว่ารถจากไอ้น้ำนั่นนะโอ้โหถ้าแกดูใกล้ๆมีฟันขาวเลยนะเนี่ยฟันขาวเงี้ยนะเผาไหม้สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นะถ้าเป็นช่างก็น่าจะรู้อันนี้มาแล้วเคลื่อนมาแล้วเราก็ลบๆหน่อยนะครับลบพกเสาหน่อยนะเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะเขาเขาจะแบบเกรงนะเดี๋ยวเขาจะชักหวีดว่าเราได้นะครับขณะนี้ ด่วนพิเศษขบวนแปดก็เคลื่อนมาแล้วนะครับนะเคลื่อนมาแล้วออกมาแล้วตามเวลาเวลานะครับผม นะออกมาตามเวลาเวลาแล้วนะครับผมค่อยๆเคลื่อนออกมานะครับใครที่จะไปขบวนนี้ก็เตรียมสิ่งของสัมภาระให้เรียบร้อยนะครับนะน้ำนะขนมนมเนยข้าวปลาอาหารเนื่องจากเขาไม่มีตู้เสบียงนะครับผมนะปลาเร่งใหญ่แล้วนะครับ นะครับ ไปแล้วครับนะก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยแล้วก็ขอให้โชคดีนะขอให้ถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์โดยปลอดภัยและสวัสดิภาพนะแล้วก็เจอกันคือวันนี้ตอนเย็นตาทัศน์ก็จะตามไปนะเนี่ยเขาก็เปิดเปิดปิดคำบังคับการนะครับผมนะทดลองห้ามล้อที่ประแจพอดีเลยนะครับผมนะปึ๊บเพราะขบวนรถทุกขบวนต้องทำการทดลองห้ามล้อหรือทดลองเบรกทุกครั้งที่ความเร็ว ยี่สิบ และสถานีต้นทางที่ความเร็ว ยี่สิบ และระหว่างทางด้วยนะครับนะที่ความเร็วสูงสุดก็ต้องทำการทดลองห้ามล้อเช่นเดียวกันนะครับผม ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับก็สวัสดียามเช้าเชียงใหม่นะครับผมแล้วก็มาพบมาเจอมาพูดมาคุยกันเหมือนเดิมนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแต่ทัศน์จะได้มีกำลังแรงใจที่จะทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ